ได้เวลาถอนกำลังท่อสูบซิ่งครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง หลังจบภารกิจสำหรับท่อสูบซิ่ง ป๋าการยก ป๋าเจาะ คล้องโซ่ อยู่กันที่หนองน้ำกลางหมู่บ้าน บ้านหนองคำหมาน คูเมืองบุรีรัมย์
ยก ยกขึ้น มึงจะดันมาหยัง ยกไปพุ่นแม่ เออ ยกเอาโซ่แม่ เออ ใจเย็น ใจเย็น
<laughs> สองอาจารย์นี่เขาจะคุยกันแบบลักษณะคล้ายๆ จะโมโหกันนะ แต่เป็นการพูดจาภาษาคู่หูนะครับ เพราะว่าเติบโตมาในเรื่องราวของรถขุดเนี่ย มาพร้อมกัน
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ถ่วงน้ำหนักไม่บาลานซ์
ลงก่อน ลง ลงก่อน ลงก่อน เออ เอา
อ้าวยกครับ
วาง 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 ไป เฮ้ย มึงจะเดินไปก่อนวะ มึงจะเอาคอลงไปไหน เออ
<laughs> อย่าตีกันเด้อ สองอาจารย์นี่เหมือนจะฆ่ากันอยู่เรื่อยเลย
เออ ไป ลง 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 โอ้ย
เอาขึ้นรถเลยบ่ อ๋อ ยกขึ้นเทรลเลอร์เลย
เดี๋ยว เอา ลง ลง
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปลายทางก็นู่นแหละครับ บ้านหนองแวง ตำบลดงพอง แคนดง บุรีรัมย์ จุดที่จะเอาท่อสูบซิ่งไปส่งไปเก็บนะครับ หรือไม่ก็บ้านป้อแดง ตำบลหัวฝาย ต่อไปก็จะเอาปอปลานะครับ ปอปลาสลิงไปยกท่อเพื่อวางท่อนะครับ นู่น ฝั่งนี้ก็สี่ท่อน ฝั่งของป๋าเจาะอีกก็ประมาณสามท่อน ถอนกำลังเครื่องสูบน้ำเรียบร้อย รายการต่อไปวางท่อนะครับ หลังจากวางท่อเสร็จรายการต่อไปจะมาจบที่นี่ครับ ฝั่งนี้ครับ เนี่ยมาดูก่อน ตัวสระทางยาวทั้งสองฝั่ง แล้วก็ด้านกว้างฝั่งหนึ่งนั้นเสร็จไปแล้ว พื้นก็เก็บเรียบร้อยนะครับ จะเหลือเฉพาะความกว้างฝั่งนี้แหละครับ ก็คือสรุปแล้วไม่รื้อไอ้เนี่ยชายคาเนี่ยไม่รื้อนะครับ เดี๋ยวรถแมคโครก็จะทำการเคลียร์ลิงก์มาเดินมานี่แล้วก็ดึงแต่งขึ้นคันมานี่ครับ เนี่ยบริเวณนี้เลยไปนี่เลย นี่ไปวางท่อแล้ว ปาการ ส่วนป่าเจาะก็ทำการล็อกท่อสูบซิ่ง คือจบตรงนี้ก็คือจบแล้วครับ งานเหลือนิดเดียว ภาพรวมที่ผ่านมาก็ได้เสียวได้ลุ้นอยู่บ้างนะครับ ถือว่าเป็นสีสันในการทำงาน ไม่บู๊ไม่โหด ไม่ระทึกเลยก็ไม่ใช่ฟ้าบันดาลครับ เอาสั้นๆครับ